คุณผู้ชมคะช่วง เอ็น บี ที มีมาบอกในวันนี้นะคะ เข้าสู่ช่วงของฤดูฝนแบบนี้ หลายๆคนบอกว่าไปเที่ยวช่วงของฤดูฝนก็สนุกดีเหมือนกันได้อีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ เราพยายามลองหาข้อมูลดูค่ะ ไปเจออยู่หนึ่งคำสะดุดมากๆคุณผู้ชมสะดุดตาเลยนะคะ เขาบอกว่าปัวเปื้อนมากเราก็เลยบอกว่า เอ๊ะ คำนี้คืออะไร เป็นกิจกรรมอะไร เป็นโครงการอะไร พอเข้าไปดูรายละเอียดแล้วเนี่ยนะคะ ปัวเปื้อนมาก เขามีการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลสนามโคลน ซึ่งก็เข้ากับฤดูฝนมากๆเลย ต้องบอกว่าน่าจะเป็นแห่งแรกในประเทศไทยด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยววันนี้จะได้มาพูดคุยถึงรายละเอียดกันนะคะ ว่าเขาจะจัดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่ ความเป็นมาเป็นไป อยากจะไปดูได้ไหมสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลสนามโคลนแบบนี้นะคะวันนี้เราติดต่อหนึ่งท่านค่ะ มาพูดคุยกับเราต้อนรับคุณรมรวินอิสระชีววัฒน์นะคะ เป็นผู้จัดการแข่งขันวอลเลย์บอลสนามโคลน ปัวเปื้อนมาก พร้อมพูดคุยอยู่กับเราผ่านทางระบบซูมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คะ
ได้ยินไหม่คะ
ขอเรียกว่าพี่เค้กนะ
ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะนะคะ เราก็จะเห็นกันผ่านทางเพจ ผ่านทาง Facebook เพราะต้องบอกคุณผู้ชมว่าพี่เค้กเองก็อยู่ที่ปัวมาโดยตลอดเนาะ แล้วก็เป็นเจ้าของปูป่าคันนาปัว
ปูปะ
ใช่ <laughs> นะคะ เดี๋ยวคงจะได้คุยถึงรายละเอียดกันด้วยนะคะ เอาเป็นว่าพูดถึงปัวเปื้อนมากค่ะพี่เค้ก
ค่ะ
หลายคนบอกว่าอุ๊ยมันเป็นคำน่ารักจังเลย
อืม
มันเป็นคำดีจังเลย จุดเริ่มต้นของปัวเปื้อนมากเนี่ย เรามารวมตัวกันแล้วก็คิดคำนี้ขึ้นมาได้ยังไงคะ
จริงๆแล้วปัวเปื้อนมากเนี่ย ก่อนศัพท์คำว่าปัวเปื้อนมากอ่ะก็จะมีปัวม่วนมากเพราะว่าเราอยากจะเฟ้นหากิจกรรมในช่วงแต่ละฤดูของอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเราเคยทำโครงการปัวม่วนมากในช่วงของเดือนเมษายนก็คือช่วงของสงกรานต์ค่ะ เราก็เลยบอกว่าเอาปัวม่วนมาก เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าช่วงหน้าฝนล่ะเนี่ยค่ะ เราจะเอากิจกรรมอะไร มันก็ต้องเป็นปัวเปื้อนมาก เพราะว่าที่สำคัญคือจุดอย่างหนึ่งที่เมืองปัวขายก็คือทุ่งนาสีเขียว แล้วเราจะเอาทุ่งนาสีเขียวและสร้างกิจกรรมอะไรที่มันแปลกๆ ดูดีแล้วแบบ เฮ้ย เราอยากให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมนึงของอำเภอปัวที่ยังไม่เคยเห็น แล้วจะเอาอารมณ์เข้าไปร่วมกับทางด้านของการตลาดได้อย่างไร อารมณ์ที่ทำให้คนสนุกสนานคิดว่าน่าจะเป็นอารมณ์ที่ชักชวนคนมาเที่ยวเมืองปัวให้ได้มากที่สุดค่ะ ก็เลยเป็นปัวเปื้อนมาก
ค่ะ
เราอยากให้เล่นบนโคลนนะคะ เพราะว่าจะได้สละไอ้พวก เออเขาเรียกว่าอะไรอะมงกุฎของแต่ละคนออกไปเลยเนี่ยค่ะ ถ้าเปื้อนไปแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะนะคะ มันเป็นกิจกรรมต่อเนื่องเนาะนะคะ
ค่ะ
ปัวม่วนมากก็ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนนะบางคนบอกว่า
อืม
เอ๊ะคำว่าปัวปัวอยู่ที่ไหน อำเภอปัวนะคะคุณผู้ชม อำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะ นี่เลยเนาะ บางคนบอกไปเที่ยวกันแล้ว ยังไม่เคยไป อยากจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งได้ไปเนี่ย
<laughs>
วันนี้เดี๋ยวพอได้ฟังโครงการนี้แล้ว เชื่อว่าจะอยากไปเที่ยวที่ปัวนะคะ เหมือนที่พี่เค้กเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้มีปัวม่วนมาก แล้วก็สืบเนื่องต่อเนื่องกันมาจนถึงปัวเปื้อนมาก
ค่ะ
อย่างภาพที่เห็นนะคะพี่เค้ก
ค่ะ
คือเป็นเหมือน
<laughs>
ทำให้เราได้เห็นเลยว่า ตรงนี้ใช่ไหมที่จะใช้เป็นสถานที่แข่งขันวอลเลย์บอล
ใช่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลโคลนของพวกเรานะคะ ที่สำคัญทำไมเราถึงเลือกที่ตรงนี้คือมันเป็นพื้นที่การปลูกข้าวแบบออร์แกนิกค่ะ ซึ่งไม่มีสารไม่มียาฆ่ายาฆ่าหญ้าหรือว่าเวลาคนจะไปเล่นน่ะจะได้ไม่ต้องมีผลต่อทางด้านของสุขภาพ เราก็มองถึงในเรื่องของหนึ่ง security สองสุขภาพของคนที่มาแข่งขันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเลือกนาที่เอ่อไม่มียาฆ่าหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้โห คือ คือใครที่มาในงานนี้พร้อมเปื้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
พร้อมเปื้อนเรามีอุปกรณ์ให้ครบครันไม่ว่าจะเป็นแว่นตาและก็ถุงเท้าค่ะ
ค่ะ
ทุกคนต้องใส่ถุงเท้าแบบอัตโนมัติเลยนะคะ ไปงานนี้
เออ ค่ะ เห็นแค่ภาพมันก็คือสนุกแล้ว แต่กว่าที่เราจะคิดขึ้นมาได้ว่า อะ เราจะจัดแข่งวอลเลย์บอลนะ
อืม
อย่างเงี้ยพี่เค้ก ยากไหมคะ
อืมเออจริงๆแล้วเราบอกว่ายากไหมเราเริ่มต้นตั้งแต่ปัวเปื้อนมากเอ้ยปัวม่วนมากแล้วมาเป็นปัวเปื้อนมากซึ่งเป็นโครงการสองโครงการที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วอย่างเงี้ยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮ้ยมันเป็นเวลาที่แบบใกล้เคียงกันคือเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาซึ่งกว่าเราจะเสร็จงานปัวม่วนมากแล้วอะเราก็ต้องมีการก่อนก่อนหน้านี้เรามีการดีเบตสสอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
โครงการของของเพจเราอ่ะมันจะมีการดีเบตสสต่อแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นโครงการครัวเปื้อนมากอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเวลาที่กระชั้นชิดแต่ว่าเรายอมรับว่าเรามีบุคลากรที่อยู่ในเพจและกลุ่มกลุ่มบุคลากรวัยรุ่นรุ่นใหม่ทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่ามารวมตัวกันซึ่งมันทำให้มันทำงานได้ง่ายมากขึ้นและรวมถึงทางด้านของผู้สนับสนุนของเราผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนในจังหวัดคนในอำเภอก็ ช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ค่ะนะคะเหมือนที่เราได้เห็นมาโดยตลอดก็จะได้รับการยอมรับแล้วก็หลายๆคนก็ชื่นชมว่าอย่างที่ปัวเองเนี่ยกลุ่มเหมือนกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ที่ปัวแล้วเขาพอพอได้รวมตัวกั่นแล้วเขาเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งจัดงานกันได้อย่างเต็มที่
ค่ะ ใช ใช่
ขอความช่วยเหลือขอขอแรงจากใครยังไงเนี่ยก็พร้อมที่จะแบบว่าอู้ระดมความคิดระดมกำลังกันมาช่วยกันอย่างเต็มที่การแข่งขันเนี่ยเราจัดขึ้น
ใช่ค่ะ
จัดขึ้นวันไหนที่ไหนยังไงคะพี่เค้ก
จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะ ที่ต้งหลง เอต้งหลงโฮมสเตย์ค่ะ อยู่ที่บ้านร้องแงอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราบอกว่าเป็นทั้งโฮมสเตย์และขอบอกว่าจะช่วยในเรื่องของการท่องเที่ยวของอำเภอปัวและจังหวัดน่านด้วย
อืม
พื้นที่ช่วงระหว่างการเดินทางค่ะ จากพื้นที่ต้นต้นตรงที่วัดร้องแงเราก็จะให้ทางด้านของลูกค้าและก็เพื่อนๆเนี่ยค่ะนั่งรถอีแตนนะคะ
อ๋อ
หรือว่านั่งรถนั่งรถซาเล้งเที่ยวชมบรรยากาศก่อนเข้าไปถึงต้งหลงค่ะทุกคนค่ะขอบอกว่าบรรยากาศตรงนั้นตอนเย็นพระอาทิตย์ตกพร้อมกับข้าวสีเขียวจะแบบโอ้โหโรแมนติกมากนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามีฝนตกปล่อยๆอีกนิดๆนะที่ว่าฮาแน่นอนงานนี้
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะได้ได้บรรยากาศเนาะเข้ากับบรรยากาศเพิ่มเพิ่มความเป็นโคลน
ใช่ หน้าฝน
<laughs> เพิ่มความเปื้อนเข้ามา
ใช่
อีกนะคะคุณผู้ชมอย่างที่ที่ต้งหลงเองอ่ะพี่เค้กอย่างสนามที่เราได้เห็นนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพภาพอีกสักครั้งหนึ่งอย่างสนามที่เราใช้ทำการแข่งขันเนี่ยคือคือมันเป็นสนามเดิมหรือหรือเราสร้างขึ้นมาเลยคะ
ค่ะ มันเป็นที่นาค่ะมันเป็นที่นาของต้งหลงค่ะเสร็จเรียบร้อยเราก็นำดินเนี่ยค่ะมาพรวนกันแล้วก็มาเขาเรียกว่าเอ่อมาพรวนแล้วก็มาเขาเรียกว่าดูดูพื้นที่ก่อน
อื ม อืม
โดยกับน้องแชมป์น้องแชมป์จะเป็นคนดูพื้นที่ก่อนว่าจะมีปัญหากับทางด้านของนักกีฬาไหมอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเศษเออเศษหินเศษแก้วอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งเศษหอยก็ตามนะคะเราก็จะมีการดูแลแล้วก็เตรียมพื้นที่กันก่อนอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็มีการไถไถแล้วก็เอาน้ำใส่น้ำใส่เอ๊ะน้ำใส่ประมาณเท่านี้ได้ไหมคนเล่นจะมีปัญหาไหมหรือลดน้ำลงอย่างเงี้ยค่ะเรามีการเตรียมพื้นที่ใช้เขาเรียกว่าใช้ข้อมูลเยอะมากและสิ่งสำคัญก็คือเราจะป้องกันในเรื่องของการบาดเจ็บกับทางด้านของนักกีฬาด้วยอย่างเงี้ยค่ะโดยการซื้อซื้อถุงเท้านะคะให้กับนักกีฬานะคะแล้วรวมถึงแว่นตาให้กับนักกีฬาด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
save นักกีฬาด้วยค่ะแล้วก็สนุกสนานไปด้วยกันค่ะจะได้แบบไม่ต้องว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเล่นแล้วจะมีปัญหาอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
safety เราจะพยายาม safety สุดๆแล้วก็ทางด้านของข้างบริเวณลำเอ่อลำธารอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีน้ำแล้วก็มีทางด้านของเอ่อ ทางด้านของพยาบาลนะคะมาช่วยดูแลแล้วก็มาช่วยให้การดูแลรักษาหลังจากที่ถ้าเกิดอาจจะมีการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆจะได้ช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะนะคะโหพร้อมกันอย่างเต็มที่นะคะเราก็จะมีผู้ที่เชี่ยวชาญเนาะพี่เค้กอย่างน้องแชมป์นี่ก็คือโอ้โหนะอยู่ในวงการวอลเลย์บอลมาอยู่แล้วนะคะทั้งเป็นนักแข่งเองผู้จัดเองเป็นโค้ชเองเป็นโอ้โหทุกอย่างก็คือแบบว่าถ้าถ้าผ่านมือผ่านมือน้องแชมป์ก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของมาตรฐานต่างๆด้วยเนี่ยนะคะแต่มันคือความแปลกใหม่นะน่าจะเป็นที่แรกของประเทศด้วยเลยมั้งที่มีการแข่งขันบนโคลนแบบนี้เนี่ยนะคะแล้วกฎกติกามันแตกต่างไปไหมคะเรารับสมัครกี่ทีมทีมหนึ่งกี่คนยังไงแบบนี้ค่ะ
<laughs> ค่ะ ทุกอย่าง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรารับการสมัครแปดทีมด้วยกันนะคะแปดทีมด้วยกันจะมีการแข่งขันอยู่สองวันก็คือยี่สิบสองกับยี่สิบสามนะคะแต่แปดทีมนี้ได้เล่นแค่สี่ท่านนะคะสี่ท่านนี้สามารถเวียนกันได้ตลอดเลยนะคะ
อืม
<laughs> สามารถเวียนกันได้ตลอดเลยนะคะเพราะว่าบางท่านมันเหนื่อยบางท่านอาจจะเหนื่อยนะคะบางคนก็ไม่ได้เป็นนักกีฬานะ
มันน่าจะเหนื่อยมากอ่ะ เออคือมันน่าจะเหนื่อยมากอ่ะคือเราเล่นปกติคือเราก็จะไม่ไหวแล้วอ่ะบนทรายเนี่ยก็ยังว่าเหนื่อยนี่บนโคลนเลยนะคะเนอะ
ก็ในคิดดู ขอบอกว่าสามารถเปลี่ยนตัวกันได้ตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็สนามเรากว้างแปดคูณแปดค่ะแล้วก็ทางด้านของกรรมการการตัดสินเราก็ตัดสินอยู่ที่สามเซตนะคะสามเซตด้วยกันนะคะหนึ่งเซตเนี่ยเราจะใช้อยู่ทั้งหมดยี่สิบคะแนนด้วยกันนะคะยี่สิบคะแนนก็เล่นกันให้สนุกเลยค่ะตบกันได้กระโดดตบกันตบกันเลยค่ะขอบอกงานนี้
<laughs> กระโดดไม่ขึ้น <laughs> มันเหนื่อยอ่ะแล้วอย่างอย่างเห็นภาพนี่คือรู้เลยอันนี้ก็คือเหมือนเหมือนเป็นการทดสอบสนามไปก่อนอย่างเงี้ยเนาะนะคะแล้วก็
แม่เราต้องซ้อมนะ ใช่ค่ะ
ลองลองดูว่าเล่นจริงๆจะเป็นแบบไหนโอ้มันไม่ไหวจริงๆอ่ะเออ
สนุกสนุก
กองเชียร์ก็น่าจะสนุกนะคะพี่เค้ก
ยอมรับว่าสนุกจริงๆ เดี๋ยวเรามีปอมปอมเชียร์ด้วยนะแล้วหลังจากการจบการแข่งขันเราก็จะมีการปลูกข้าวด้วยเพราะพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่นานะคะเราก็จะมีการปลูกข้าวด้วยนะคะแล้วก็จะมีถ้วยนะคะชิงที่หนึ่งที่สองที่สามรวมถึงนะคะรางวัลชนะเลิศเข้าตากรรมการนี่เป็นแบบแฟนซีการแข่งขัน
อ๋อ ค่ะ <laughs>
แต่งชุดยังไงให้โดนใจกรรมการได้อีก
โอ้โห
ห้าพัน บาทนะคะขอบอกอ่า
ค่ะ โอ้ชุดก็ต้องแต่งแข่งก็ต้องแข่ง่
ใช
ตบก็ต้องตบด้วย <laughs> เออนะหลากหลายหลากหลายสนุกแน่ๆจัดแค่สองวันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้เริ่มต้นก่อนนะคะเริ่มต้นก่อนแล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดปีหน้านะคะใครสนใจอยากมาร่วมเป็นสปอนเซอร์เราแจ้งได้เลยนะคะนี
ค่ะนะคะเนาะเสียงตอบรับน่าจะดีแล้วเราน่าจะได้จัดไปแบบนี้เรื่อยๆณตอนนี้เองก็ใกล้ถึงวันที่เราจะจัดการแข่งขันแล้วการเตรียมความพร้อมเรื่องของสนามเรื่องของงานอะไรต่างๆเราเตรียมไปมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
่ ตอนนี้เรื่องของความพร้อมนะคะเราพร้อมอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเดี๋ยววันที่พี่กลับไปถึงน่านเนี่ยน่าจะใกล้ๆแล้วล่ะค่ะเพราะว่าตอนนี้แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเตรียมทีมงานของตัวเองเพื่อไปจัดการหน้างานอีกนะคะเพราะหน้างานก็จะมีการขายของให้กับชุมชนด้วยนะคะแล้วจะมีเครื่องดื่มนะคะแล้วก็มีพื้นที่ให้พักผ่อนด้วยเนี่ยค่ะเราก็เลยจะต้องจัดสถานที่ให้สำหรับทางด้านของคนที่จะมาเชียร์ด้วยเพราะฉะนั้นกองเชียร์อย่าพลาดนะคะ
อืม ค่ะนะคะเราไม่ได้แข่งไม่เป็นไรแต่ขอให้เชียร์อย่างสุด่ใจก็พอนะคะแล้วก็เนี่ยอันนี้อันนี้น้องแชมป์นะคะคุณผู้ชม <laughs> นี่น้องแชมป์นะคะเป็นผู้ที่ดูแลเรื่องของการแข่งขันทั้งหมดเขาก็ต้องไปสำรวจพื้นที่ด้วยตัวเองเลยเนาะว่าการปรับพื้นที่ระดับอะไรต่างๆเนี่ยมันมันสามารถแข่งได้ไหมนะคะจะตั้งจุดตรงไหนอย่างอย่างไรกันบ้างแบบนี้นะคะก็ต้องมีการเตรียมเตรียมความพร้อมนะคะตอนนี้ยังสามารถสมัครเข้าไปร่วมแข่งขันได้อยู่ไหมคะ
ใช ใช่ ใช่ แม่งาน ใช่ค่ะ ใช่ ตอนนี้สมัครได้เลยนะคะที่เพจตัวนะคะ พี ยู เอ นะคะ inbox เข้าไปได้เลยนะคะเพราะว่าจะมีน้องๆที่เป็นแอดมินรอรับแล้วก็รอให้คำตอบแต่ละท่านอยู่นะคะก็จะมีค่าสมัครด้วยนะคะทุกท่านสามารถที่จะสอบถามกับทางด้านของเพจได้เลยนะคะตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครมาช้าขอบอกว่าเป็นปีแรกที่เราจะมาร่วมกิจกรรมกันนะคะแล้วก็สร้างสตอรี่เมืองปัวไปพร้อมๆกันกับปัวเปื้อนมากด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะอย่างบางคนบอกว่าเอ่ยว่าจะไปน่านก็จะนึกถึงหลายๆอำเภอที่จะไปเชื่อว่าปัวคือหนึ่งในนั้นแต่ช่วงหลังๆมาเราก็คุยกันว่าเอ๊ะปัวเนี่ยอาจจะดูเหมือนแบบเคยมาเที่ยวแล้วเราก็ผ่านไหมเราไปที่อื่นกันบ้างไหมแต่เชื่อว่างานนี้
อืม อืม นั่นแหละ
ด้วยใจเราจริงๆพี่เค้กบอกว่าอยากจะเป็นกิจกรรมที่เราดึงดูดนักท่องเที่ยวให้กลับมาอยู่ที่ปัวอีกครั้งหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันเป็นสาเหตุหลักๆเลยที่เราจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะคะเพราะว่าสิ่งหนึ่งพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับอำเภอปัวและก็จังหวัดน่านมาก่อนช่วงหลังๆเนี่ยปัญหาภาวะทางด้านของเศรษฐกิจเองโควิดเองก็จะมีปัญหาด้วยทางด้านของผู้บริโภคของเราเรามีคู่แข่งเพิ่มมากขึ้นคือเมื่อเปิดประเทศแล้วลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของเราเนี่ยกลับไปต่างประเทศมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแย่งชิงกันทุกที่มีที่นากันทั้งหมดใช่ไหมคะทุกที่มีนาทุกที่ปลูกข้าวกันทั้งหมดแต่แต่เราจะทำยังไงให้พื้นที่ตรงนี้ให้มีสีสันและสร้างประสบการณ์ให้กับทางด้านของลูกค้าให้เราได้มากที่สุดสิ่งสำคัญที่เราอยากให้ลูกค้าได้กลับไปคือความสนุกสนานเพราะมันเครียดมามากแล้ววันหยุดวันพักผ่อนจะต้องมีความสนุกสนานและมีพลังบวกกลับไปแล้วก็ทำงานได้อย่างมีความสุขเราก็เลยสร้างกิจกรรมปัวเปื้อนมากให้กับทุกๆคนที่มาเที่ยวอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ
อืม อืม ค่ะปัวเปื้อนมากเนี่ยความหมายตรงๆคือคำว่าเปื้อนก็คือว่าเราจะต้องไปเปื้อนกับโคลนแต่เห็นพี่เค้กบอกว่าจริงๆเปื้อนคือคำเมืองเนาะคำเมืองแปลว่าเพื่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเพื่อนคำว่าเพื่อน
ปัวเพื่อนมากอยากอยากได้เพื่อนมาเยอะ ใช่ไหมคะ ก็เป็นอีกหนึ่งความหมายเนาะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะโดยเฉพาะ ใช่ เราอยากให้จริงๆแล้วเราจัดขึ้นเนี่ยเพื่อ แอล จี บี ที คิว พลัส เลยนะน้องออฟ
อืม
อ่าเพราะว่า แอล จี บี ที คิว พลัส เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มที่สร้างความสนุกสนานน่ะเราเน้นเรื่องสนุกสนาน เพราะฉะนั้นเราอย่าลืมกลุ่มนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะกลุ่มนี้ขอบอกว่ามีพลังทางด้านของโซเชียลมีเดียเยอะมากๆนะคะ รวมถึงเป็นพลังที่สร้างพลังบวกให้กับทุกคน ให้ทุกคนมีเสียงหัวเราะ ให้ทุกคนมีความสุข กลุ่มนี้เลยค่ะ เราถึงบอกว่าเราจะไม่มีการแบ่งแยกว่าเป็นเพศใด
อืม ค่ะ
อายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่มาร่วมความสนุกสนานกับเราได้ เพราะที่นี่คือปัวเปื้อนมากค่ะ
ค่ะ นะคะ แล้วก็อย่างการเตรียมการรองรับ เพราะบางคนบอกว่าถ้าไปแล้วเรื่องของที่นอนเรื่องของที่พัก เราก็มีการรองรับแล้วก็เตรียมความพร้อมใช่ไหมคะ เห็นบอกว่าที่เป็นพันธมิตรกันโฮมสเตย์โรงแรมรีสอร์ทแถวๆนั้นก็ก็เต็มที่พร้อมพร้อมรับส่งนักกีฬา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<chuckles>
เราพร้อมรับส่งนักกีฬารวมถึงนะคะกองเชียร์ด้วย และมีลดอีกนะคะ มีลด
อืม
เออ มีลดค่าห้องพักให้ด้วยนะคะ
อา
รวมถึงทางด้านของคาเฟ่ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะประกาศทางด้านของเพจด้วยว่ามีโรงแรมไหนที่มีส่วนลดให้ด้วยนะคะ แล้วก็คาเฟ่ไหนที่มีส่วนลดให้ด้วยนะคะ
อืม
แจ้งกันในเพจนะคะ
ค่ะ
ทุกคน
ค่ะ รอติดตามกันได้ แล้วถ้าพูดถึงบรรยากาศสักนิดนึงพี่เค้กช่วงนี้บรรยากาศการท่องเที่ยวอย่างที่อำเภอปัวเองโดยรวมๆเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถามว่าเมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆปีที่ผ่านมานะคะเอ่อซบเซาค่ะ
อืม
เราต้องมองว่าซบเซา
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วว่าเอ่อของจังหวัดน่านในช่วงในช่วงปีหกสองนะคะ เป็นปีหกสองจะเป็นช่วงที่ลูกค้าจอง จองแบบเต็มเลยนะเออตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราจริงๆแล้วจังหวัดน่านต้องเป็นจังหวัดที่ขายได้ตั้งแต่ช่วงฤดูฝนกับฤดูหนาวโดยที่ฤดูร้อนเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ให้เราพักผ่อน
อืม
<laughs> นะคะ แต่ว่าในปีนี้กลายเป็นเงียบเงียบมาก เพราะฉะนั้นเราก็ถึงว่าเราจะต้องเป็น อินฟลูเอนเซอร์ local influencer เองโดยใช้คำว่าเพจปัวปัวเพจนี่นะคะ เป็น influencer local เพื่อสร้างกระแสให้คนมาเที่ยวอำเภอปัวจังหวัดน่านหรือแม้แต่จังหวัดน่านเองเนี่ยค่ะเพราะบางครั้งบางทีเนี่ยทางด้านของผู้ประกอบการเราเองเนี่ยอาจจะไม่มีไม่มีเงินพออย่างเช่นพวกโฮมสเตย์อย่างเงี้ยโดยเฉพาะทางด้านของตัวแอปพลิเคชันใหม่หรือว่าเพจต่างๆเนี่ยค่ะเราก็ต้องซื้อโฆษณาไปเยอะแต่ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเราต้องมองว่าการมองเห็นของทางด้านของการโฆษณาแต่ละที่มันยากมากเราก็เลยใช้ตัวเพจของเรานี้นะคะช่วยกันโฆษณาให้กับทางด้านของผู้ประกอบการอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ ก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีนักท่องเที่ยวกลับมา เดี๋ยวปัวบูมอีกครั้งหนึ่งแน่นอนพี่เค้กนะคะ
สาธุ
เนาะ <laughs> ปัวยังไงก็แบบว่าเขาบอกว่าอุ้ยมันคลาสสิกอยู่ละนะคะขอขอลองแอบแบบปันใจไปที่อื่นก่อนแล้วสักพักยังไงก็อุ้ยกลับมากลับมาที่ปัวได้แน่นอนนะคะแล้วก็เพจปัวนะยังไงคุณผู้ชมเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ไม่ใช่เฉพาะแค่โครงการนี้เท่านั้นจริงๆแล้วเขาก็มีข้อมูลผ่านทางเพจปัวเนี่ยนะคะ พี ยู เอ เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยอยู่ตลอดอยู่แล้วเนาะนะคะก็จะมีการอัปเดตมีการแจ้งข้อมูลข่าวสารอะไรยังไงเนี่ยอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะในเรื่องของอำเภอปัวท้ายนี้พี่เค้กขาฝากเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยทั้งผู้ที่จะร่วมแข่งขันปัวเปื้อนมากหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวที่อยากจะไปเที่ยวที่อำเภอปัวนะคะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ จ๋า ค่ะก็ต้องขอบคุณ เอ็น บี ที ก่อนเลยนะคะที่ให้เค้กได้มีโอกาสและก็น้องๆได้มีโอกาสนะคะได้ใช้พื้นที่ช่องทางการสื่อสารให้กับคนหลากหลายประประเทศนะคะรวมถึงหลากหลายเพศหลากหลายวัยนะคะชนชั้นด้วยขอบคุณ เอ็น บี ที เป็นอย่างแรกเลยนะคะและที่สำคัญค่ะก็คือเราทางปัวเพจนะคะและก็น้องๆทุกคนที่ร่วมด้วยช่วยกันในโครงการนี้อยากจะเชิญทุกท่านนะคะเข้ามาร่วมโครงการนะคะปัวเปื้อนมากค่ะซึ่งเราขอบอกว่าเราเป็นโครงการที่เราตั้งใจที่จะทำขึ้นโดยที่เรา ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่บางส่วนนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราก็อยากให้คนที่มาเที่ยวเมืองปัวหรือมาเที่ยวจังหวัดน่านได้หาช่องทางนิดนึงนะคะมาเที่ยวบ้านเรานะคะปีนี้เป็นปีแรกที่เราจัดขึ้นค่ะแต่ปีนี้ตอนแรกเรากะว่าเอ๊ะเราคงจะทำไม่ใหญ่นะอย่างเงี้ยเพื่อให้เป็นภาพให้ได้เห็นปีต่อไปและอยากรู้ว่าเฮ้ยเราทำโครงการนี้มันจะดีไหมถ้าเกิดมันดีปีหน้าเราจะขอโอกาสทำให้มันยิ่งใหญ่กว่านี้และสนุกสนานและมีกิจกรรมมากกว่านี้และมีผู้ร่วมโครงการนี้มากกว่านี้อีกเนี่ยค่ะและที่สำคัญก็อยากให้ทุกคนนะคะได้ช่วยกันแชร์ประสบการณ์เปื้อนๆแบบนี้นะคะรวมถึงการเปื้อนรอยยิ้มเราอยากให้รอยยิ้มเหล่านี้และเสียงหัวเราะที่จะเกิดขึ้นในวันที่
อืม
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี้นะคะให้เกิดขึ้นกับชาวไทย ทั่วประเทศเลยค่ะและขอบอกว่าเราชาวอำเภอปัวจังหวัดน่านยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะคนปัวนะฮักนะเจ้า
ค่ะ อ่านะคะแต่แต่เจ้า <laughs> นะถ้ามีโอกาสขอไปเปื้อนด้วยเออ
เนาะ ได้เลยน้องออฟมาเที่ยวหากันบ้างนะคะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่เค้กนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญนะคะที่ขับเคลื่อนเนาะเมืองปัวแล้วก็ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่จริงๆนะคะแล้วก็เชื่อว่าจะเข้มแข็งเดี๋ยวจะมีกลุ่มคนที่มาร่วมสนับสนุนแล้วก็มารวมพลังกันเยอะๆนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่เค้กค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องออฟขอบคุณค่ะ